วัดโสธรวนาราม ประตูด้านหน้าไม่เปิดนะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิด
สิบนิ้วพนมขอก้มลงกราบหลวงพ่อโสธร
พระอารามหลวงนะครับ
ชื่อเสียงขจรถึงความ
วัดโสธรวนาราม
ศักดิ์สิทธิ์
วรมหา วรวิหาร
ลูกขอเคารพบูชาอีกทั้งศรัทธาตั้ง
รถลา แม้จะจัดสถานที่แล้วก็ยัง
ฝากตัวเป็นศิษย์
ติดเหมือนเดิมครับ
หลวงพ่อโสธ
นี่ครับ ติดยาวหน้าวัดเนี่ยเหมือนเดิม
ร แปดริ้วเรื่องลือขึ้นชื่อได้ยิน ฉะเชิงเทรา
แต่ว่าดีขึ้นครับ ยังเคลื่อนเคลื่อนไปได้ครับไม่นานเกินไปนะครับ
ผู้คนนั้นเล่า มุ่งมาขอพร ปัญหาใดๆเล่า หนอ บนบ้านหลวงพ่อโสธรคลายทุกข์แน่นอน ด้วยบารมี เรื่องชื่อลือชาลูกมาขอพรหลวงพ่อโสธรโปรดช่วยปราณี ลูกนั้นมุ่งมาสู่กรุง ด้วยใจหมายมุ่งเต็มที่มาเล่นดนตรีร้องเพลงกล่อมคน สิบนิ้วพนมขอก้มลงกราบหลวงพ่ออีกครั้ง ให้ลูกโด่งดังทั่วทุกแห่งหน หากแม้นสมดังวันใด ธูปเทียนไข่ไก่มากล้น นำมาแก้บน หลวงพ่อโสธร
ฝั่งตรงข้าม เป็นที่จอดรถครับวัด เราผ่านตรงนี้มา อากาศเริ่มเย็นครับ
เรื่องชื่อลือชา
คนเดินก็ ค่อนข้างจะ
ลูกมา ขอพร
ลาดทางนิดหน่อย
หลวงพ่อโสธรโปรดช่วยปราณ
เพราะว่าขณะนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมง
ี
ใกล้เที่ยงครับ
ลูกนั้นมุ่งมาสู่กรุงด้วยใจหมายมุ่งเต็มที่มาเล่นดนตรี
ด้านโน้นเป็น ที่จอดรถและตลาด
ร้องเพลงกล่อมคน สิบนิ้วพนมขอก้มลงกราบ
ปิดให้คนเดินเข้าเดินออกทางเดียว
หลวงพ่ออีกครั้ง ให้ลูกโด่งดังทั่วทุกแห่งหน หากแม้นสมดังวันใด ธูปเทียนไข่ไก่มากล้น นำมาแก้บน หลวงพ่อโส ธร
ตรงนี้ที่เก่าเป็น อาคารที่เป็นหลวงพ่อจำลองและก็ลำแก้บนนะครับ ทีนี้สร้างใหม่ เป็นระเบียบเรียบร้อยยิ่งขึ้นนะครับ ภายใน ยังเหมือนเดิม รู้สึกว่า อลังการ อลังการและ กว้างขวางนะครับ ข้างหน้ามีจุดคัดกรองอยู่ ให้ใส่แมสนะครับ ถ้าไม่ใส่ห้ามเข้า
ฟังได้เลยครับ
ติดป้ายเรียบร้อย เข้าอุโมงค์ ผ่านอุโมงค์ฆ่าเชื้อมาเรียบร้อย เหมือนเดิมครับ อย่างอื่นเหมือนเดิมมันเป็นที่ ฝากรองเท้าแล้วก็ ถือดอกไม้ เนี่ย ทุกอย่างเหมือนเดิม
หนีไว้เบอร์หนึ่งติดตัวไว้เบอร์หนึ่งนะครับกี่คนครับพี่ ป้องกันการสูญหายการถูกสับเปลี่ยนนะครับ
เหมือนเดิมเลย เข้าทางเดียวออกทางเดียว เข้าด้านนี้แล้วก็ออกด้านนี้
เอาลงเนี่ย
โอ้ตก รู้สึกว่าคนน้อยมากเลยครับ งดถ่ายภาพและนั่งสมาธิ เราถ่ายวิดีโอ เล็กน้อยคงไม่เป็นไรครับ ต้องแอบแอบหน่อยครับ ตรงนี้ คนแน่นมาก ห้ามถ่ายรูปนะครับ ตอนนี้แอบแอบถ่าย วิดีโอให้ดู
ของคนได้
นี่ครับ ห้ามถ่ายรูป
ใจหลวงพ่อคุ้มภัยสดใสจริงเราใครได้ทุกข์ก็อย่ามัวเหงาหลวงพ่อปัดเป่าให้หายเข้ากำแพงแก้วก็อุ่นแล้วใจกายที่ร้อนก็คลายได้สุขร่มเย็นใครลำบากทุกยากลำเค็ญหลวงพ่อเล็งเห็นก็ไม่เว้นปราณี
รับเบอร์ด้านนี้เลยนะครับ เดี๋ยวต่อฝั่งนี้ก่อนนะครับพี่ขึ้นด้านนี้นะครับ
นี่ครับ
อยู่ไปที่รองเท้าเบอร์
ยังอยู่ครับรองเท้ายังอยู่ โอ้ น้ำมนต์เพียบเลย โอ้ได้แจก เอาไปแจกผู้ศรัทธาทั้งหลายไป คุ้มละ อืม สมใจละ
หลวงพ่อนั้นท่านเปี่ยมเมตตาปกป้องประชานานปี
นี่เป็นของหลวงพ่อ โสธรเก่าครับ
สิ้นทุกข์สุขสีอยู่ดีปรีดาเพราะหลวงพ่อนั้นแผ่เมตตาคุ้มครองประชาทั่วเขตฟ้าเมืองไทย
มีความเก่าและสวยสดงดงามมาก นี่คือวิหารหลวงพ่อโสธร ที่ยิ่งใหญ่ อลังการ ทางเข้าครับ ซึ่งถ้าดูจากทางเข้า โอ้โห จ้าบมากเลย ละครลำนี่หายไปเลย ปกติอยู่เนี่ย ตลาดนอกนี่ก็มีหรอกต้องไปอย่างไหนหรอก เนี่ยครับ มีทุกอย่างอยู่ตรงริมถนนเอง ริมถนนหน้าทางเข้าวัดโส โสธร ริมถนนหน้าทางเข้าวัดโสธรวนารามวรวิหารนะครับ นะครับ จะมีตลาด เล็กๆอยู่ตรงนี้ เป็นการจัดระเบียบ ของที่นี่นะครับ มีอาหารทะเลมีของฝากทุกอย่าง เหมือนข้างในก็ไปเดินเข้าไป เอ้ยพาลามาเลย ถ้ามองจากด้านนี้ก็เห็น วัดโสธร มองจากด้านนี้ก็เป็นวิหารสร้างใหม่นะครับ วิหารหลวงพ่อโสธรสร้างใหม่ มีการเปลี่ยนแปลงที่ดูดีขึ้นมากเลยครับ แผงขายลอตเตอรี่ก็ยังมีอยู่ ไม่มีคนมา ดึงแขน ล้อมหน้าล้อมหลัง กำลังพูดไปเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงศิลทาทรงสมุทรยะทรงอากาศพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดศัตรูภัยพานวินาศสันติสาธุ ขอ อภิวาทแทบบาทหลวงพ่อศรีเมืองนามนี้ระบือลือเลือง คู่เมืองของแผ่นดิน ไทย พุทธโสธร ขอพรสถิตดวงใจ ปกป้องคุ้มครองพ้องภัย อยู่ในทั่วทินแห่งหน จะอยู่แห่งไหนไกลไกลเคารพบูชา ด้วยแรงแห่งความศรัทธา มากมายของสาธุชน ดังเทพนิมิต สถิตอยู่ในเมืองคน น้ำทิพย์จากฟ้าเบื้องบน ชโลมหัวใจทุกดวง เมืองธรรมะ ดินแดนแห่งพระศักดิ์สิทธิ์ เส้นทางชีวิต อยู่ใกล้ชิดเมืองหลวง มะม่วงหวาน ข้าวสารขาวเมืองชาเชิงเทรา มะพร้าวน้ำหอมก็มี
ทุ่งนาป่าเขา ทะเลลำเจ้าพระยา แปดริ้วขนานนามมาอยุธยาราชธานี ผ่านไปใครมา ก็ด้วยบุญบารมีปกป้องหมู่มารภัยรีนามนี้พุทธโส ธร